รู้สึกดีใจมากค่ะ คือน้องอะเป็นน้องที่แบบว่าเราเห็นมาตลอดใช่ไหม เพราะเขาก็เป็นศิลปินแบบระดับโลกอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขาชวนมาเราก็ตกลงทันทีค่ะ เพราะว่าก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับศิลปินที่เขาแบบเก่ง แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่อิงว่าเขาตั้งใจมากจริงๆ เพราะว่าเขาทำเป็นภาษาไทยเลย
เออโจทย์เขายากไหม
เออโจทย์เขา
ใช่
สำหรับเรา
ยากไหม
โจทย์เขาก็จริงๆอิงได้เพลงชื่อว่าไฟเขียวค่ะเป็นเพลงที่ค่อนข้างน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เหมือนแบมแบมบอกว่าฟังเพลงพี่อิงอะมีแต่เพลงอกหัก
อ่า
ผมอะก็เลยอยากให้พี่อิงร้องเพลงสดใสในอัลบั้มอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่อ่า
ก็เลยได้เป็นเพลงไฟเขียวก็เป็นจริงๆอิงบินไปอัดร้องที่เกาหลีมาด้วยค่ะ แล้วน้องก็เป็นคนคุมอัดร้องเองเลยก็คือเก่งมากแบมเก่งมาก
เขารู้ว่าเรามีแฟนไงเขาเลยอยากให้เราสดใส
ว้าย
เฮ้ย
ใช่
น้องเขาเห็นคลิปไวรัลคอนเสิร์ตเราหรือเปล่า
เรื่อง ของเปล่าเออเขาเลยอยากให้เราสดใสใช่
เออ
เขาเห็นแล้วเขาก็แซวหนูแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
อย่างเรื่องอย่างเพลงไฟเขียวมันเป็นไงมาฮะอะไรเลย
ใช่ ก็เหมือนแบบว่าถ้า ฉันเนี่ยเป็นคนแบบว่าถ้าเกิดเป็นเธอเนี่ยฉันจะให้ไฟเขียวหมดเลย ก็เหมือนแบบว่า
อ๋อ
ฉันจะได้หมดทุกอย่างก็เหมือนเราแบบไฟเขียวให้ใครสักคนแล้วแบบเออโอเคที่จะอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเข้ากับคุณอิง
เข้ากับเออเข้ากับอิงตอนนี้เลย
ไฟเขียวไหมคะ
เออเราไฟเขียว
ก็เขียวค่ะ
เขียวเลยเหรอ
แต่ว่า
เขียวแล้วเหรอ
ก็เขียวอยู่ค่ะเขียวอยู่
คือทางโล่งเลยใช่ไหม
ก็ดีขึ้น
แต่ว่านักข่าวไม่มีโอกาสได้ถามอิงเลยเนาะอันนี้เป็นการ
โอเค ค่ะ
สัมภาษณ์ครั้งแรกไหมหลังจากที่วันนั้นเปิดตัวไป
หลังจากที่อุ๊ยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แหละ
เออเป็นยังไงทำไมถึงตัดสินใจเปิดตัวในคอนเสิร์ตใหญ่เราเลย
จริงๆ หนูไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัว แล้วก็
อุ๊ยอ้าวเหรอ
หมายถึงว่าตอนที่ ภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือเป็นภาพที่เขาถ่ายมาก่อนหน้านั้นด้วย เพราะว่าตอนที่พูดขอบคุณจริงๆอ่ะไม่ได้ขึ้น OB
อ่า
เออ
ใช่ แต่คนอ่ะไปเหมือนโยงกันเอง แล้วก็เอารูปมาแปะกันเอง แต่จริงๆอ่ะหนูอะตั้งใจว่าเออไม่ได้เปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะดันไปถ่ายพี่เต
เออ
อ่า
แล้วก็ถ่ายเฟย แล้วทีเนี้ยดันติด
ติดเขามา
อยู่ข้างๆเฉยๆ ก็เลยทุกคนก็เลยคนนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วพอเขาเปิดวาร์ปกันแล้วอะ
เป็นไงบ้าง
เราโอเคไหม
หนูก็โอเคค่ะ
แล้วเขาโอเคไหมแล้วเขาโอเคไหม
แล้วเขาโอเคไหมอ่ะ
เขาก็ตกใจเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนทั้งฟีดอะเป็นเรื่องนี้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแบบเออตกใจแต่เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลุ่มทวงคืนอิงล่ะฮะ กลุ่มทวงคืนอิงตอนนี้ยังไงคะล่มสลายไปหรือยัง
กลุ่มทวงคืนพี่อิง <laughs> อาจจะเพิ่งอาจจะกำลังฟอร์มตัวใหม่อยู่หนูไม่แน่ใจแต่ว่าจริงๆแฟนคลับทุกคนเข้าใจค่ะน่ารักมาก
อ่ะสุดท้ายฝากอัลบั้ม
ค่ะ
ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียวเพลงของเรา
ผลงานเรากับน้องแบม
ได้ค่ะ
ซิงเกิลนี้หน่อย
<laughs> ก็เป็นเพลงที่สดใสสดใสในอัลบั้มของ Hometown นะคะของน้องแบมแบมนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะชื่อเพลงอิงกับแบมแบมชื่อว่าไฟเขียวค่ะ โอ้ยแซวมากเลยอ่ะ รอฟังกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณอิง
วันนี้ไฟเขียวนะคะ
ไฟเขียว
ค่ะ
ไม่ชมพูเนอะ
อ่ะพี่อิงกล้องนี้นะคะลงหนึ่งสอง
เวลามีน้อยฉันสวยประหยัด
โอเคจ้า
อิงถอยหลังนิดนึงลูกมันติดไมค์ไปโอเค
ค่ะ
อ่ะอิงหันมาทางนี้ค่ะ
เอาละฮะคุณอิงผ่านไป
อิง
อ่ะคุณอิงกล้องนี้นะ
ตอนนี้
อิงค่ะเดี๋ยวทีกันลูก
เหลือใคร
โอเคค่ะ
ค่ะ
ซ้ายลูกหนึ่งสองสา
เราอยากเจอเขายังอ่ะ เราอยาก Hit Me Up ยังอ่ะ พร้อมยังอ่ะ เรียกว่าจากเพื่อนร่วมงานกลายมาเป็นคู่ซี้ทางออนไลน์ คู่นี้เมนกันแรงมากกรี๊ดดังๆหน่อยแล้วกับมิสเตอร์ชาญชัย
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
ได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ
มา